ถ้าในโอกาสที่มาแถลงข่าววันนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ซื้อสินค้าออนไลน์
ครับเนื่องจากเราได้รับแจ้งจากประชาชนที่เดือดร้อน นะครับว่าการซื้อสินค้าออนไลน์ของเขาเนี่ยได้รับสินค้าที่มีคุณภาพต่ำแล้วก็เขาไปเปลี่ยนของก็ไม่ได้เปลี่ยนก็หลายครั้งจนเขาเบื่อแล้วเขาก็ทิ้งไปซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยมากมาย นะครับครั้งละ500ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ นะครับล้านคนก็500ล้านนะครับ มูลค่าความเสียหายนั้นมากมายนักผมถึงขอเตือนว่า ท่านที่ซื้อสินค้าออนไลน์ท่านต้องซื้อในบริษัทซึ่งได้รับการยอมรับนะครับเป็นบริษัทที่ จดทะเบียนถูกต้องนะครับอย่าไปซื้อตามเพจต่างๆซึ่งเปิดขึ้นมาเพื่อปิด เพจพวกนี้เปิดขึ้นมาเพื่อปิดเพราะว่าอะไรครับเมื่อเขาขายได้ในจำนวนหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนหน้าเพจไปเพจนี้เรามีเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตยังไม่เปิดเผยเนื่องจากเราจะต้องเข้าไปเคสซิ่งและเข้าไปการดำเนินการจับกุมบุคคลที่เป็นเจ้าของเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะมีอิทธิพลแค่ไหนเพราะว่าคนเหล่านี้จะเป็นคนต่างชาติส่วนใหญ่นะครับอยู่เบื้องหลังนะครับจะเก็บ ที่เก็บของก็จะอยู่แนวขอบกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเหล่านี้ผมต้องเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับการซื้อของ นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมให้ดู ขวดนม สิ่งที่ให้เด็กนะครับนี่อันตรายยิ่งเลยนะครับเพราะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเป็นคุณภาพที่ต่ำมากเมื่อเกิดความโดนความร้อนก็จะคายพิษออกมาสารพิษก็จะเข้าไปสู่ร่างกายของเด็กนี่คือสิ่งที่เราไม่ได้มองและเรามองข้ามไปแต่ทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเรามองว่าสิ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรามาเพื่อดูแลประชาชนกองบัญชาการนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติรัฐบาลตั้งขึ้นมาก็เพื่อมาดูแลภาคประชาชนให้ได้รับการคุ้มครองนะครับทางด้านโซเชียลไม่ให้ถูกหลอกนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับสามารถติดต่อมาที่กองบัญชาการได้หรือ191นะครับรออีกไม่นานนักเราจะมีสายด่วนของเราเองนะครับก็จะได้แจ้งทางสื่อมวลชนให้ทราบต่อไปครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ให้ตังค์เรียบร้อยครับ ก็สอนน้อง ใครหัวหน้าที่นี่ นะ น้องกี่คนเนี่ยน้อง